สอนอโรงงานชาวไร่จับมือไม่รับอ้อยไฟยอดยาวเข้าหีบ เพื่อแก้ปัญหา PM 2.5 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาตามติดในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยนะครับ ซึ่งก็มีข่าวคราวที่จะนำมาฝากพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ซึ่งในกลุ่มโรงงานน้ำตาลลุ่มแม่กลองนะครับ ได้จับมือกับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งจะแก้ปัญหาเรื่องการตัดอ้อยสดที่สกปรก อ้อยไฟไหม้ อ้อยยอดยาวต่างๆ ที่เข้าโรงงานนะครับ ก็ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ จับมือชาวไร่โรงงานแก้ปัญหาอ้อยสกปรกนะครับ อ้อยไฟไหม้ ก่อนที่จะเข้าโรงงานเพื่อลดปัญหามลพิษ PM 2.5 ส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้แก่เกษตรกรนั่นเองนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือ สอน นะครับ ก็หารือกับกลุ่มโรงงานน้ำตาลในลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาการรับอ้อยสดสกปรกนะครับ และปัญหาอ้อยไฟไหม้ของกลุ่มโรงงานน้ำตาลในกลุ่มลุ่มน้ำแม่กลองนั่นเองนะครับ ซึ่งนายกอบชัย สังสิทธิสวัสดิ์ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะประธานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือ กอน ได้รับทราบปัญหาการเก็บเกี่ยวอ้อยโดยไม่มีการตัดยอดและไม่มีการสางใบอ้อย กลายเป็นอ้อยมีสิ่งปนเปื้อน และอ้อยยอดยาวในเขตภาคกลาง สั่งการให้ สอน ดำเนินการแก้ไขปัญหาอ้อยสดสกปรกอย่างเร่งด่วนเพื่อประโยชน์ของชาวไร่อ้อยที่จะมีรายได้จากระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในครั้งนี้นะครับ นายเอกพัฒน์ วังสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ได้เปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่กำกับดูแลระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทย โดยในวันที่ 19 มกราคม 2565 ได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาและสถานการณ์การหีบอ้อยของจังหวัดกาญจนบุรี ปรากฏว่าปัญหาอ้อยสดสกปรกในปีนี้รุนแรงกว่าปีที่ผ่านมา จึงเชิญเจ้าของโรงงานน้ำตาลกลุ่มลุ่มน้ำแม่กลองทั้ง 9 โรงงานมาประชุมหารือในวันที่ 20 มกราคม 2565 เพื่อแก้ไขปัญหาอ้อยสดสกปรกที่เข้าโรงงาน ซึ่งทุกโรงงานเห็นด้วยที่จะไม่รับอ้อยสดที่สกปรกเข้าหีบ และได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการงดรับอ้อยสดสกปรกที่ไม่มีการตัดยอด ไม่สางใบอ้อย และมีสิ่งปนเปื้อน หากตรวจพบให้ชาวไร่นำอ้อยกลับไปปรับปรุงคุณภาพอ้อยให้เป็นไปตามเกณฑ์อ้อยสดคุณภาพดี แล้วนำกลับมาส่งโรงงานอีกครั้ง ทั้งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม 2565 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งนายเอกพัฒน์ วังสุวรรณยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ เพื่อแก้ไขปัญหาอ้อยสดสกปรกที่ไม่มีการตัดยอด ไม่สางใบอ้อย และมีสิ่งปนเปื้อน ที่เป็นสาเหตุทำให้เปอร์เซ็นต์น้ำตาลต่อตันอ้อยลดลง ป้องกันความเสียหายของเครื่องจักร และให้โรงงานต้องหยุดการผลิต ซึ่งส่งผลกระทบต่อการส่งอ้อยเข้าของชาวไร่ที่ต้องรอคิวเทอ้อยเป็นเวลานาน และจะเกิดความเสียหายต่อรายได้ของระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย รวมถึงการร่วมมือในการไม่รับอ้อยไฟไหม้ที่เกิดจากการเผาอ้อยก่อนตัด ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดฝุ่น PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อปัญหาด้านสุขภาพของประชาชน และภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดอีกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งในกลุ่มโรงงานในกลุ่มลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ ก็จะประสบพบปัญหาที่มีการตัดอ้อยสดยอดยาว อ้อยไม่ตัดยอด อ้อยไม่สางใบนะครับ ที่เข้าสู่โรงงานน้ำตาลนะครับ ซึ่งก็เกิดปัญหาที่ทำให้ยิวน้ำตาลนั้นลดต่ำนะครับ การผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยนั้นน้อยในเขตพื้นที่นี้นะครับ ดังนั้นทาง สอนอ จึงร่วมมือกับกลุ่มโรงงานในลุ่มน้ำแม่กลองทั้ง 9 แห่งนะครับ ร่วมมือกันจะไม่รับอ้อยสกปรกนะครับ อ้อยยอดยาว อ้อยไม่สางใบนะครับ เข้าสู่หีบอย่างแน่นอนนะครับ และอ้อยไฟไหม้ ดังนั้นพี่น้องชาวไร่ในกลุ่มโรงงานในลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ ก็จะประสบพบปัญหาที่ยากลำบากในการตัดอ้อยในปีนี้ ที่จะส่งอ้อยเข้าสู่หีบในปีนี้นะครับ ก็จะประสบพบปัญหาที่ยุ่งยากและลำบากพอสมควรนะครับ ซึ่งต้นทุนการตัดอ้อยสดนั้นก็มากนะครับ ต้นทุนสูงนะครับ ซึ่งรายได้ที่ทางภาครัฐจะช่วยเหลือในการตัดอ้อยสดนั้นก็ยังคาดการณ์ไว้อยู่ที่ 120 บาทต่อตันอ้อย ก็ไม่น่าจะเพียงพอต่อการใช้จ่ายในการตัดอ้อยสดของพี่น้องชาวไร่อ้อยอีกด้วยสำหรับในปีนี้นะครับ ซึ่งต้นทุนสูง ผลผลิตที่ได้อาจจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุนไปก็ว่าได้นะครับ สำหรับในปีนี้นะครับ